สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตีแผ่ความจริงนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องความอ้วน น้ำหนักที่เป็นส่วนเกินทำให้เขาไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นเปลี่ยนไปแล้วค่ะ และวันนี้เราจะได้พูดคุยกับพวกเขากัน และทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ คนสวยของเราทั้ง ห้า คนนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับความอ้วนนะคะ ที่เขาเคยมีและตอนนี้ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำตัวแต่ละคนได้เลยค่ะ เริ่มจากท่านแรกเลยค่ะ
เชนค่ะ
คุณแม่เชนนะคะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบ
ห้าสิบนะคะมาม้าโอ้โห
ใช่ค่ะ ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้ว ปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรคะ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายส่วนตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ คุณอะไรเอ่ย
ชื่อเจนค่ะ
คุณเจนใช่ไหมคะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสอง
อายุยี่สิบสอง ตอนนี้
เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
ชื่ออีฟค่ะอายุยี่สิบสองปี
คุณอีฟ
เป็นนักศึกษาค่ะ
ค่ะ เป็นนักศึกษานะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
ชื่อเจนค่ะ อายุยี่สิบห้าปี
ค่ะ
เป็นนักศึกษา
เป็นนักศึกษาค่ะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นพนักงาน organize ค่ะ
เป็นพนักงาน organize บริษัทอีเวนต์ใช่ไหมคะ โอ้โห ดูแต่ละคนตอนนี้สวยแล้วนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เชื่อว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้เนี่ย แต่ละคนเนี่ยมีรูปร่างลักษณะน้ำหนักเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ มามามาเชนค่ะ มามาเชน
ค่ะ
ก่อนที่จะทาน DoubleS นะคะ น้ำหนักสูงสุด
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ กิโลกรัมเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
เลยเหรอคะมา
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วหลังจากที่ทานไปแล้วล่ะคะ เหลือกี่โล
แค่เดือนเศษๆก็เหลือเจ็ดสิบหกกิโลค่ะ
เจ็ดสิบหกกิโล
ค่ะ
โอ้มาม้าทานไปแค่เดือนเศษๆน้ำหนักลงไป สิบสี่ กิโล โอ้โห เยอะมาก นี่ คนนี้เราต้องคุยเป็นพิเศษนะคะ สิบสี่ กิโลใช่ไหมคะมาม้า
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเจนล่ะคะ
เจน
ก่อนทานหนักสูงสุดเท่าไหร่คะ
หกสิบสามค่ะ
หกสิบสาม กิโล หลังจากที่ทาน DoubleS ไปแล้ว
ตอนนี้เหลือห้าสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้า ใช้เวลาในการทานเท่าไหร่
เดือนกว่าๆใช่ค่ะ
เดือนกว่าๆเหมือนกัน โอ้โห นี่คือเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แม่ลูกค่ะ
อ๋อ
อยู่บ้านเดียวกัน
อ๋อ
อ้วนเหมือนกัน
อันนี้เป็นคุณแม่คุณลูกกัน ทานทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วย คุณแม่ลงไปสิบสี่ คุณลูกลงไปกี่โลคะ
ค่ะ
แปดค่ะ
แปดกิโลกรัม เดือนกว่าๆ โอ้โห สุดยอดมาก ต่อไปคุณ
อีฟ
อีฟคะ ก่อนทานน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่อะไรคะ
แปดสิบสามค่ะ
แปดสิบสาม ทานแล้วเหลือ
เหลือเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
เหลือเจ็ดสิบเจ็ด ลงมาหกกิโล โอ้โห แต่ละคนนี่ลงแบบเยอะมากเลยนะคะเนี่ยทานไปทั้งหมดกี่เดือนคะ
เอ่อเดือนเสร็จๆเหมือนกัน
โอ้พอๆกันเลยเนาะแต่ละคน
แนะนำ
อ๋อนี่
คนนี้แนะนำ
<laughs> นี่เข้ามาเป็นแพ็กเกจนะคะคูณสามไปเลยนะคงไม่ถึงคูณสามซุปเปอร์แกงใช่ไหมทันไหมคะ
ไม่ทันนะ
โอ้ตายละดิฉันทันอยู่คนเดียวนะคะเอาไปค่ะ คุณเจน
ค่ะ
ทานตอนที่ก่อนทาน
ตอนก่อนค่ะหกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ดทานแล้ว
หกสิบสาม
เหลือหกสิบสามลงไปสี่กิโลนะคะโดยประมาณใช่ไหมคะท่านสุดท้ายคุณเปิ้ล
ค่ะ
จากห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสาม
ค่ะเหลือประมาณสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
ค่ะ
โอ้โหลงมาห้ากิโลเหมือนกันนี่หลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าก่อนที่จะทานเนี่ยทุกคนเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงสัดส่วนเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันหนึ่งสองสามโชว์โอ้โหเป็นยังไงคะคุณผู้ชมนี่มาม่าตอนนั้นเก้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่รูปนี้ถ่ายจริงๆแล้วถ่ายตอนผอมหน่อยแล้วนะคะจริงๆอ้วนกว่านี้
อ๋อตอนนี้ลงมาแล้ว ยิ่งโอ้โหตอนนั้นยิ่งกว่านี้อีกค่ะมาม่า
ยิ่งกว่านี้ค่ะ
นี่ก็ดูแบบ ใช้คำว่าอวบแล้วกันเดี๋ยวมาม่าตีหนู <laughs> แต่ละคนคือ จะดูค่อนข้างท้วมอ้วนนะคะแล้วก็มีสัดส่วนส่วนเกินเยอะมีหน้าท้องเห็นได้ชัดน่าจะเป็นช่วงพุงใช่ไหมคะขาบ้างแขนบ้างแต่ละคนคือประสบปัญหานั้นทั้งหมดรวมถึงตัวนุกด้วยโหยแล้วก็แบบ อยากจะลดพุงเหมือนกันเห็นแล้วน่าจะ ทำงานได้ดี DoubleS แล้วชักอยากจะลองทานดูบ้างแล้วคืออันนี้ก่อนที่จะทาน
ค่ะ
ใช่ไหมคะก็คือทั้งหมดสัดส่วนเป็นแบบนี้เลย
ใช่ ค่ะ
อ่าโอเคพอละโชว์พอรูปพอแล้วนะคะเดี๋ยวมาถามมาคุยกันบ้างดีกว่า
อาย
ก่อนหน้าที่จะตัดสินใจทาน DoubleS มีใครเคยลองทานแบรนด์อื่นบ้างไหมคะ เคยมามาเคยไหมคะ
เคยค่ะ
เคยลองมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
เคยค่ะแล้วก็โยกขึ้นมาก็เยอะเหมือนกัน
เยอะไหมคะ เคยลองยี่ห้ออื่นเราเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะตอนที่ทานของแบรนด์อื่นตอนนั้นมี
ค่ะ
อาการมีผลข้างเคียงมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างคะมา
มันมีใจสั่น แล้วก็ คอแห้ง
คือจะคอแห้งใจสั่นอาการอื่นมีไหมคะมา
ใช่ ค่ะ มีเวียนหัวมาบ้างค่ะ
มีเวียนหัวบ้างใช่ไหมทานนานไหมคะ
ใช่ค่ะ เดือนสองเดือนก็หยุดค่ะไม่เหมือนไม่เหมือนกับแต่มันเองโอเคเลยค่ะเพราะทานแล้วเฉยๆแล้วก็ทานข้าวน้อยลงจากเราเคยกินจานครึ่งก็เหลือแบบว่าไม่ถึงจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม <laughs> อ๋อ ค่ะ อืมหลังจากที่ม้าทานแบรนด์อื่นไปประมาณก็อะประมาณตีให้ประมาณสองเดือนหลังจากหยุดทานแล้วเป็นยังไงคะม้า
จุดทานอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกโย่แล้วนะคะขึ้นมาใช่แต่
ก็คือ ขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะแต่เอ็นี่คือเราหยุดทานสักลองลองหยุดทานอาทิตย์หนึ่งน้ำหนักก็ไม่ขึ้นค่ะ
ก็คือคงตัว
ทานข้าวกลางคืนด้วยนะโอเคใช่ค่ะ
พฤติกรรมการทานก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมคะม้า
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมเลย
อื
อืม
แล้วเหตุผลหรือว่าสิ่งที่เป็นแบบ แรงจูงใจให้มารู้สึกว่าต้องลดน้ำหนักแล้วเพราะว่าอาจลองลองคือถ้าทดลองแบรนด์อื่นมาแล้วแสดงว่าก็ต้องรู้สึกว่าอยากลดน้ำหนักแล้วสิ่งที่ทำให้มารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วตัวเองเนี่ยต้องลดน้ำหนักแล้วคืออะไรมีสิ่งอะไรมาสะกิดใจคะ
โยกขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเพื่อนจะทักว่าอีอ้วนไอ้อ้วน
เรียกอย่างนี้เลยค่ะมา
อ่างอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหขี้เหร่
เรียกอึ่งอ่างเลยค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าสวยลงไปยี่สิบโลนะจะต้องมีกิ๊กใหม่ได้แน่ๆเลย
โอ้โห บอกเลยว่ามาแซ่บเวอร์มาแซ่บมากนะคะน้ำหนักลดยี่สิบกิโลเดี๋ยวจะมีกิ๊กใหม่นะคะ
ค่ะ
โอ้โห เจ๋งมากนะคะก็คือพอมีเพื่อนมาพูดอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกไม่ดี
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะลดน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วรู้จัก DoubleS ได้ไงคะ
ลูกสาวแนะนำเลยค่ะ
ลูกสาวแนะนำเลยอ่าโอเคงั้นถามคำถามเดียวกันกับหม่าม้านะคะคือเคยลองแบรนด์อื่นไหมยา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลดน้ำหนักหรือกินกับคุณแม่หมดเลย
ก็เคยทานดีท็อกยี่ห้ออื่นค่ะ แต่ก็ไม่ดีเท่าดีท็อกของยี่ห้อนี้
อืม อืมแล้วตอนยาลดน้ำหนักหรือว่าวิตามินลดน้ำหนักเนี่ยค่ะเคยทานของแบรนด์อื่นมาไหมคะ
เคยทานวิตวิตามินลดสัดส่วนลดขาเรียวอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วผลเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ ใจสั่น
มีผลเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ปวดหัวใช่
ใจสั่นปวดหัวทานนานไหมเอ่ย
ค่ะ ทานได้สักสองอาทิตย์อะค่ะ
แล้วลงไหมคะ
ลงประมาณสักสามกิโลอะค่ะแต่ว่ามันจะมัน
แล้วหลังจากนั้น หยุดทานเลยไหมคะ
ใช่ค่ะหยุดค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็โยกขึ้นมาประมาณสองโลสามโลก็เกือบเท่าเดิมเลยเท่ากับว่าไม่มีผล
ไม่มีผลอะไรเลย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว สาเหตุอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนักมีเสียงอะไรมากระทบใจเราคะคุณเจน
เสียงก็คือปกติจะอ้วนมาอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ทีนี้ก็คือชอบชอบแต่งตัว
อ๋อลด อ่าผู้หญิงก็อยากสวยอะเนาะอืม
แต่ ใช่แต่ทีนี้กลับไปใส่ชุดเก่าๆไม่ได้มันอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวปะคะ
ใช่ค่ะ
พอรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไปอยากไปตรงนี้จังเลยเขามีธีมนี้ฉันต้องใส่ชุดนี้ฉันมีชุดนี้อยู่พอเอากลับมาใส่ปุ๊บ
ใช่ ใส่ไม่ได้ใช่
ใส่ไม่ได้ ก็คืออันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยกลับมาอยากจะลดน้ำหนักและรู้จัก
ค่ะ
DoubleS จากสื่อไหนยังไงคะ
รู้จักทางไอจีค่ะ
ทาง ไอ จี เห็น ไอ จี ของใครคะหรือว่าเป็นของ
ของบริษัทเลย
ของบริษัทเลย
ค่ะ
ก็คือคนพบ DoubleS ด้วยตัวเอง
ใช่
ใช่ไหมคะ <laughs> คนพบให้ตัวเอง
ค่ะ
แล้วแนะนำหมามาด้วย
ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วคุณเพื่อนล่ะคะ
ก็
ก่อนที่ จะมาตั้งใจลดน้ำหนักเนี่ย มีเสียงอะไรมากระทบจิตใจเราทำไมเรารู้สึกว่าอยากจะลดน้ำหนัก
คือ มันไปซื้อเสื้อผ้าแล้วทีนี้เนี่ยถามทุกร้าน
อ่า ซื้อเสื้อผ้าทั่วไปใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่มีไซส์สักร้านก็เลยเอ๊ะ ฉันฉันต้องทำอะไรสักอย่างกับชีวิตฉันแล้วคือมันมันไม่ใช่แค่ร้านสองร้านแต่มันคือทั้งห้าง
คือเดินทั้งหมดเลยไม่มีไซส์ฉันเลย
สมมติว่าสมมติหนูไปทั้ง หนูไปทั้งประตูน้ำอย่างเงี้ย เฮ้ย ทางแพลตินัมอ่ะเฮ้ยทำไมมันไม่มีไซส์ฉันนะทำไมมันไม่มีก็เลย
ชุดนี้สวยมากฉันอยากใส่ฉันอยากได้พี่คะมีไซส์หนูไหมคะไม่มีค่ะน้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
เอ้ย ใช่ ใช่ มีไซส์แต่ก็ไม่มีสี มันต้อง
อืม
ก็เลยเอ้ยตายแล้วฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างแล้ว
ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
แล้วอย่างคืออยากรับปริญญาอยากจะจบแบบสวยๆกับเขาบ้าง
อ๋อไหนๆเราจะเรียนจบแล้วก็อยากมีชุด ชุดใส่ชุดครุยแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆตัวเรียวๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจอยากลดน้ำหนักเคยทานแบรนด์อื่นมาไหมคะ
ไม่เคยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นดีท็อกซ์ซะมากกว่า
เป็นดีท็อกแล้วพอมาได้ทาน DoubleS แล้วเป็นไงบ้างเอ่ย
เป็นตัวแรกที่ได้ทานรู้สึกว่าโอเคเลยค่ะเพราะว่าหนูก็หยุดไปเหมือนกันลองหยุดไปเหมือนคุณแม่สักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยก็ไม่ขึ้นนะคะ
อืม คือน้ำหนักก็ไม่กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะโอ้อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีอืมเดี๋ยวจะได้ใส่ชุด
ใช่ ค่ะ
ชุดครุยแบบสวยๆแล้วค่ะท่านต่อไปนะคะอะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นก็ต้องใช้คำว่ากดดันดีกว่าเนาะต้องมีเสียงกดดันแล้วอุ้ยไม่ได้แล้วทำไมแบบถึงอยากจะลดน้ำหนักคะ
ก็ไปเจอเพื่อนเก่าๆเขาก็บอกว่า
ไม่เจอเพื่อนนานแค่ไหนคะ
ก็ นานนะคะตั้งแต่จบมัธยม
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนสมัยมัธยมและนัดเจอกันเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ บอกว่า เฮ้ยมึงไปกินควายมาหรือเปล่า
โอ้โห
ก็แบบโอ๊ย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอแต่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักขึ้นเยอะจริง
อืมบางทีเนี่ยค่ะเวลาเราอยู่กับตัวเองมากเกินไปอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเหมือนพอไม่เจอใครนานๆเงี้ยก็ไม่มีใครมาทักเราใช่ไหมคะก็คือเราก็ใช้ชีวิตปกติกินคงกินข้าวมีความสุขกับการกินต่อไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าน้ำหนักเนี่ยมันกำลังมาพร้อมกับส่วนเกินต่างๆพอไม่เจอเพื่อนที่ไม่เจอมานานปุ๊บพอมาทักปุ๊บถึงรู้ใช่ไหมคะว่ามันแบบขึ้นมาเยอะมาก
ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะมัน แล้วก็แบบคือเราเราเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเมื่อก่อนเราไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่า
เคยเอารูปสมัยก่อนมาเปรียบเทียบไหม
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกไงบ้างคะตอนนั้น
มันก็ เฮ้ยเมื่อก่อนเราผอมนะ <laughs> ทำไมถึงแบบไม่คุมตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือโดยส่วนตัวเราก็มีโรคประจำตัวด้วย
อืม
แล้ว คือมี
เป็นเป็นโรคอะไรคะ
เอ่อ เอส แอล อี อะค่ะ
อืม
แต่ว่าคือเรื่องทานยาเนี่ยหมอเขาก็จะห้ามมากเลย
ก็คือเป็นเป็นโรคที่ต้องแบบจะทานอะไรไม่ว่าจะเป็นวิตามินหรือว่าเป็น
ค่ะ
ยาที่ใช้รักษาเนี่ยคือต้องพบแพทย์ตลอด
ใช่ค่ะก็ก็ลองเอาส่วนผสมไปให้ให้หมอดูก่อนด้วย
ใช่ไหมคะ อืมคุณหมอท่านว่าไงบ้างคะ
ท่านบอก มัน น่าจะได้นะโอเคเลยเพราะว่ามีแต่ส่วนผสมที่แบบว่าเป็นธรรมชาติ
อืมก็คือสามารถทานได้โอ้โห
ค่ะก็ทานมาได้เดือนกว่าๆไม่มีผลอะไรเลยเพราะว่าตัวเจนเองจะเป็นคนที่เข้าโรงพยาบาลแล้วตรวจเลือดทุกเดือน
ค่ะ
แต่ว่าคือไม่มีผลอะไรเลยอะค่ะ
ก็คือสามารถทานได้ปกติ
ใช่ค่ะ
นี่ DoubleS มาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะแล้วก็คือยังไม่เคยกินยาของแบรนด์อื่นเลยใช่ไหมคะหรือว่า
เคยค่ะก็ปวดหัว ทานไปได้สักพัก อาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แต่อันนั้นคือ ใจเนี่ยอยากจะลดละไม่ได้ถามหมอก่อนเลยทานไปอาทิตย์หนึ่งปวดหัวมาก
อืม
ก็เลยหยุดเลยค่ะไม่ทานเลย
ก็เลยไม่ได้ทาน แล้วทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
DoubleS แล้วรู้จัก DoubleS ได้ยังไงคะ
คือรู้จักวันนั้นไปงานบิวตี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่าวันนั้นเราไปออกบูธกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ก็ไปเดินดูของก็เจอเจอบูธ แล้วก็เอ๊ะ แบรนด์นี้เราเราไม่เคยเห็นแต่ว่าเห็นพี่เขายืนอยู่สวยมาก
พี่คนไหนคะ
<laughs>
พี่พี่พี่นี่คือคุณกุ๊กใช่ไหมคะอ๋อเจ้าของไปเองเลย
ค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ไปเองเลย
ค่ะ ก็ก็กลับ
แพ้ความสวยใช่ไหมคะ ตาพร่ามัวเลยเดินเข้าไปในบูธใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ดูแล้วก็กลับมา แต่คือเราเราเราก็รู้ตัวว่าเราแบบ คือ มีโรคประจำตัว
ค่ะ
ก็เลยต้องไปถามคุณหมอก่อน
อืมเคยเห็นรูปรีวิวสมัยก่อนของคุณกุ๊กไหมคะ
เคยเห็นค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือเป็นแรงบันดาลใจจากเจ้าของผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะมาท่านสุดท้าย อะไรเป็นแรงกดดัน เป็นแรงทำให้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องดูแลรักษารูปร่างแล้วก็ลดน้ำหนักค่ะ
คือเมื่อก่อนนะคะสมัยมัธยมจะเป็นคนที่ผอมมากสังเกตจากกระดูกจะกระดูกเล็กมากเลยค่ะ
ตัวเล็ก อ่าค่ะ
แล้วก็พอเริ่มเรียนมหาลัยน้ำหนัก
ตอนมัธยมตอนนั้นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสอง
โอ้โหตัวเล็กมาก
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็ขึ้นมหาลัยน้ำหนักขึ้นมาเป็นสิบกิโลเลยค่ะ
สิบกิโล
ค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบแบบทานบุฟเฟ่ต์บ่อยมากล่าสุดนี้เมื่อวานเลยค่ะ
อืม <laughs> ล่าสุดนี้เมื่อวานเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเจอเพื่อนอะไรเงี้ยเขาก็แบบวู้ไปทำอะไรมาคือแบบ
อืม
สิบกิโลเลยนะคะขึ้นมาก็เลยแบบ ไม่ไหว
เพื่อนหน้าตาประมาณไหนตอนนั้นพอเห็นเราปุ๊บเนี่ย
คือแบบอืมอะไรเงี้ย
อืม <laughs> อย่างนี้เลยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เลยแบบรู้สึกแบบไม่มั่นใจเสียเซลล์อะมีคนทักเรารู้สึกแบบ ไม่มันต้องทำอะไรแล้วอะใช่ค่ะ
ผู้หญิงอะเนาะก็ต้องแบบว่าต้องดูแลรักษารูปร่างของตัวเองให้ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วไปรู้จัก DoubleS มาได้ยังไงคะ
ในไอจีค่ะ
ใน ไอ จี
ค่ะ
ก็คือเป็น ไอ จี ของตัว
ใช่
Office Official เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงไว้วางใจ DoubleS ถึงเลือกทาน DoubleS คะในเมื่อตอนนี้มีแบรนด์อื่นเยอะมาก
คือก่อนที่จะมาเข้าร่วมโครงการนะคะ
ค่ะ
ดูรีวิวมาเยอะมากแล้วก็
อืม
ลองตัดสินใจคือมันต้องเสี่ยงแล้วอะแล้วคือพอลองเสี่ยงปุ๊บผลตอบรับก็ดีเกินคาดเลยค่ะ
ต้องใช้คำว่าดีเกินคาด
ใช่
ดีเกินที่เราคิดไว้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเคยทานของแบรนด์อื่นมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย วิตายแล้วเปิดซิงกับ DoubleS เลยใช่ไหมคะ <laughs> เปิดซิงความสวยความงามกับ DoubleS เลยใช่ไหมคะ โอ้โห แล้วนอกจากน้ำหนักนะคะ ที่ลดลงสัดส่วนอย่างอื่นเนี่ยค่ะ ลดลงบ้างไหมคะ
หน้าท้องก็ลดลงค่ะ
หน้าท้องใช่ไหมคะ ชัดเจนเลยใช่ไหมเอ่ย
แล้วก็แขนลงนิดหน่อย
แขนก็ลงนะคะ ท่านต่อมานะคะ
เป็น ท้องอะค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นหน้าท้องใช่ไหมคะชัด
ใช่ค่ะเพราะว่าชัดเลย
คือเราวัดสัดส่วนด้วยหรือเปล่าคะหรือว่านำชุดเก่าๆกลับมาใช้
ก็วัดด้วยแล้วก็กางเกง เริ่มใส่ได้
ต่อคือตัวเก่าๆเอากลับมาใส่ได้
เพราะว่า ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกใส่ไม่ได้เลย
กางเกงใส่ไม่ได้เลย
ใส่ไม่ได้เลย
หลังจากที่ทาน DoubleS ปุ๊บกางเกงตัวเก่าๆไซส์เก่าๆที่เราใส่ใส่ได้
ก็เอามาใส่ได้
ก็มีความรู้สึกว่าหน้าท้องลงแล้วก็ไขมันคือปกติเป็นคนเนื้อแข็ง แต่ตอนนี้จะรู้สึกว่าเนื้อมันนิ่มขึ้น มันลดได้ง่ายขึ้น
อืม ก็คือเหมือนกับว่าไปช่วย burn
ใช
ตัวไขมั่นเก่าด้วยที่เราสะสมไว้ที่มันปักๆแข็งๆดูแล้วไม่น่าจะละลายออกจากตัวเราได้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือมันค่อยๆสลายออกจากตัวเราไป
มันจะเวลาออกกำลังกายมันลดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
ลดลงเร็วด้วยใช่ไหมคะ คุณเจนล่ะคะ
หน้าท้องค่ะเห็นชัดที่สุด
ที่สุดเลยวัดด้วยปะคะเคยวัดแบบสัดส่วนของเราก่อนกินกับหลังกินไหมคะ
ใช่ วัดด้วยค่ะวัดด้วย ถ้าก่อนกินประมาณสามเอ็ดสามสองอะค่ะ
หน้าหน้าท้องเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อะคะ
ประมาณยี่สิบเจ็ดค่ะ
ว้าว ลงไปสี่กับห้านิ้วอะค่ะคนนี้ต้องถามเลย มาม่าตอนก่อนทานนี่คือได้วัดไว้ไหมคะ
วัดค่ะ
ตรงสัดส่วนไหนบ้างคะหรือว่าวัดทุกส่วนเลย
ทุกส่วนเลยค่ะ
แขนขาหน้าท้อง
ใช่ค่ะ
ทุกส่วนลงไปเยอะไหมคะแขนลงไปเยอะไหมคะมา
เอ่อสิ่งแรกก็คือหน้าท้องลดไปเยอะ
เยอะแล้วค่ะ
แขนขาก็ลดค่ะ
โอ้โหหน้าท้องนี้มาได้วัดไหมคะว่าลดลงไปเท่าไหร่
ตอนนั้นก็ใส่สี่สิบ ตอนนี้ก็ได้สามสิบห้า
โอ้โหลงมาห้านิ้ว เพรียวเลยตอนนี้
ประมาณเลยใช่ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ทุกคนก็คือได้ลองทาน DoubleS หมดแล้ว แล้วผลก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็บอกว่าดีเกินคาดอ่าแล้วตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะของ DoubleS Thailand เกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ ดีเทนนี่มีใครเคยได้ลองทานบ้างคะ มีไหมเอ่ย
ค่ะแล้วค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วใช่ไหมคะมาม่าได้ทานปะคะ
อย่างเลยค่ะ
มาม่ายังไม่ได้ทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนละกันได้ทานหรือยังคะ
เคยทานตัวดีท็อกอะค่ะตัวเก่า
ที่เป็นโรสทีตัวนี้ยังไม่เคยใช่ไหมคะนี่ปกติแล้วเป็นคนแบบถ่ายยากไหมเอ่ยระบบขับถ่ายตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ถ่ายขับถ่ายทุกวันนะคะปกติก็คือแบบไม่ได้ขับถ่ายยากแต่กินตัวนี้ปุ๊บก็คือแบบกินก่อนนอนตอนเช้าตื่นปุ๊บขับถ่ายเลย
ทันทีเลย
ค่ะดีมาก
คล่องเลยสบายตัวออกตอนเช้าสดใสปริงปรัง
ค่ะ อืม
<laughs> ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ของเจนวันนั้น ไม่รู้อะค่ะมาเป็นซอง ก็เลยพกไปที่มหาลัยด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตอนเที่ยงเลยค่ะ ฉีกทาน เอ๊ะดีท็อกนี่นะ
<laughs> ตอนเที่ยงใช่ไหมคะ
เรียน เรียน เรียนบ่ายโมงถึงสี่โมงบ่ายสองค่ะนั่งเรียนอยู่ตายละ
<laughs> มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs> ปกติเป็นคนขับถ่ายยากไหมคะ
ยากค่ะสองวันนี่ถึงจะถ่ายครั้งหนึ่ง
อ๋อพอพอได้ทานดีเทนนี่ไปปุ๊บ
ค่ะ
ก็คือสะดวกขึ้น
มัน เร็วมากเลย
แล้วก็พกพาได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้บอกว่าพกเป็นซองไปฉีกเทแล้วก็ใส่แก้วสามารถผสมน้ำ
ค่ะ ค่ะ ใส่ขวดน้ำอะค่ะ
เขย่าเขย่าแล้วทานได้เลยอ๋อพกสะดวกด้วย
ค่ะ
ก็เป็นคนถ่าย ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
เออแต่พอทานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ดีขึ้นขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะคุณเจล่ะคะ
ถ่ายยากมากค่ะ
ใช้คำว่ายากเลยใช่ไหมคะปกติเราที่จะไม่ทานดีท็อกไม่ทานดีเทนี่
มาก
ปกติแล้วใช้ชีวิตกินข้าวอาหารปกติกี่วันคะถึงจะขับถ่าย
อย่างน้อยสามวันค่ะ
อย่างน้อยอย่างมากล่ะคะ
เจ็ดวันค่ะ
โอ้ สามถึงเจ็ดวัน <laughs> อันนี้ชัดเจนมากเลย
ประมาณสองกิโลอะอยู่ในท้อง
ใช่
<laughs> แล้วหลังจากที่ลองทานดีเทนี่ไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะก็กินตอนตอนก่อนนอนใช่ไหมคะตื่นมาก็ออกเลย
ค่ะ ทันทีเลยไม่ต้องรอสามวันเจ็ดวัน <laughs> แป๊บเดียว
ใช่ ไม่ต้องค่ะ ใช่
แป๊บเดียวก็คือออกได้เลยแล้วรู้สึกมีอาการอะไรบ้างคะตอนที่ทานปวดท้องมากไหมทรมานไหมโอ้ตายแล้วหน้าเขียวหน้าเหลืองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ค่ะไม่รู้สึกอะไรเลยก็เหมือนว่าอยากเข้าห้องน้ำตื่นมาอยากเข้าห้องน้ำก็ออกเองอะค่ะ
นี่เป็นปกตินะคะบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าการดีท็อกซ์ของเสียนะคะออกจากร่างกายเนี่ยก็คือนอกจากจะทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสการดูดซึมสารอาหารรวมถึงวิตามินต่างๆเนี่ยจะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นการไหลเวียนต่างๆของระบบเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วยแล้วก็ยังช่วยการขับถ่ายด้วยนะคะคุณผู้ชมป้องกันโรคหลายๆอย่างที่จะตามมาไม่ว่าจะเป็นแบบริซี่อะไรอย่างนี้นะคะหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่มันจะตามมาอีกเยอะมากนะคะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็น DoubleS นะคะหรือว่าเป็น ดี เทน นี่ นะคะสามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดับเบิลเอสไทยแลนด์ ดอท คอม นั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดนะคะเป็น อี อี Cream อยู่ตรงนี้นะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นได้ในทันทีนั่นเองสามารถทำให้ผิวของเรานะคะขาวขึ้นได้ในทันทีนี่นุกซี่มีตัวอย่างทดลองเดี๋ยวทาให้ดูกันจะๆตรงนี้ไปเลย ปึ๊บ นิดหนึ่ง นี่นะคะคุณผู้ชมปึ๊บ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  นี่เกลี่ยง่ายค่ะซึมเร็วไม่เป็นคราบนะคะแล้วก็มันไม่หนาซึมได้ทันทีไม่เหนียวเหนอะหนะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ผิวเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นเลยและที่สำคัญคือมีสารป้องกันแสงแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็มีตัวช่วยบำรุงผิวเราเนี่ยไม่ให้แห้งกร้านไม่ให้มีริ้วรอยก่อนวัยด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็วันนี้หมดเวลาของนุซี่นะคะแล้วก็แขกรับเชิญของเราทั้งหมดห้าคนแล้วนะคะหมอมาเชนนะคะคุณเจนะคะคุณเปิ้ลคุณเจแล้วก็คุณอีฟนะคะวันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆกับเรานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมบอกแล้วนะคะว่าการรักษารูปร่างของเราเนี่ยไม่ยากเลยนะคะเพียงแต่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีปลอดภัยนะคะได้รับมาตรฐานแล้วก็มาจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงและอย่าลืมนะคะกินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายให้อย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งสักสามวันรับรองว่ารูปร่างคุณเนี่ยจะสวยเพรียวนะคะไปตลอดกาลและนานเทินนะคะวันนี้นะคะนุกซี่นะคะชุติธนิตันสิริมงคลรวมถึงเกสของเราทั้งห้าคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ